สวัสดีค่ะ ผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ Upload คลิปวิดีโอของเราลง You Tube นะคะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้เลยค่ะ ในการที่เราจะ Upload คลิปวิดีโอลง You Tube นะคะ เราจะต้องมีช่อง You Tube เป็นของตัวเองซะก่อนทำได้ง่ายๆ โดยการไปที่แอปพลิเคชัน You Tube ค่ะ จากนั้นนะคะทำการเข้าสู่ระบบที่มุมบนด้านขวามือ เลือกคำว่าลงชื่อเข้าใช้ จะต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail นะคะ ในที่นี้เนี่ยถ้าเครื่องไหนมีการเคยลงชื่อเข้าใช้ไว้แล้ว เขาก็จะจำ Gmail เดิมของเรานะคะ ขอใช้ Gmail เดิมในการลงชื่อเข้าใช้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ช่อง You Tube เป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ ไปดูช่องของเรากันเลย ไปที่มุมบนด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ จะเห็นว่าเปลี่ยนรูปเป็นรูปเดียวกับ Gmail ของเรา แล้วก็ไปที่คำว่าช่องของคุณ แค่นี้เราก็จะได้ช่อง You Tube ของเราแล้วล่ะค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือการ Upload คลิปวิดีโอลง You Tube นะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน You Tube นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน You Tube นะคะ ที่เราลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่ามุมบนด้านขวามือจะเป็นรูปเดียวกับโปรไฟล์ Gmail ของเรานะคะ มาดูที่แถบเครื่องมือด้านล่างค่ะ ให้เลือกเครื่องหมายบวกตรงกลาง เลือกคำว่า Upload วิดีโอ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะ Upload นะคะ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นเพิ่มรายละเอียดของคลิปนะคะ มีชื่อคลิป คำอธิบาย และความเป็นส่วนตัวของคลิปนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้นะคะ จะให้ชื่อว่า การ Upload วิดีโอ ลง You Tube แบบนี้นะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกคำว่าถัดไปที่มุมบนด้านขวาค่ะ จากนั้นเลือกคำว่า Upload ที่มุมบนด้านขวา ก็จะมีสถานะการแจ้งเตือนนะคะ ว่ากำลัง Upload ก็รอสักครู่นะคะ จนกว่าจะ Upload เสร็จนะคะ เมื่อ Upload เสร็จนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่า Upload ลงในวิดีโอของคุณแล้ว เราก็ไปดูวิดีโอนะคะว่า Upload เสร็จแล้วจริงหรือเปล่า ไปที่มุมบนด้านขวานะคะ เลือกคำว่าช่องของคุณก็จะเห็นวิดีโอนะคะ การ Upload วิดีโอลง You Tube เมื่อกี้ที่ Upload แค่นี้ก็ถือเป็นอันสิ้นสุดการ Upload คลิปแล้วล่ะค่ะ